สวัสดีครับ น้องมาตินมาส่งพ่อไปทำงาน มาส่งพ่อนะ ส่งพ่อที่สถานีรถไฟ พ่อจะกลับไปทำงานแล้ว น้องมาส่งนะ สถานีรถไฟ ลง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  โอ้ น้องมาตินมาส่งพ่อครับ เดินสำรวจใหญ่เลย <laughs> สำรวจใหญ่เลย นะก็ วันนี้ผมก็ ถึงกำหนดนะครับกลับไปทำงานนะครับพี่น้องก็ ที่จริงมันก็ถึงกำหนดหลายวันแล้วแหละ เนื่องด้วย องค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ลูกป่วยบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็เลย ต้องลาต่อนะ ก็วันนี้ก็ลูกหายป่วยแล้วนะครับ ผมก็ ต้องกลับไปทำงานต่อนะครับ ก็วันนี้ก็ลูกมาส่งนะครับ วิ่งใหญ่เลยพี่น้องดู เดี๋ยวตอนขึ้นรถไฟนี่ไม่รู้จะร้องไหมน่าจะร้องอีกดูแล้วตาม <laughs> ตามพ่อ ก็ กลับไปทำงานแล้ววันนี้นะครับก็ กลับไปถึงก็รับแผนต่อเลย นะครับก็ มีแผนการทำงานอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ ออก AO อีกนะครับ AO ก็คือพื้นที่ปฏิบัติการ นะครับก็ ออกทำงานต่อนะครับเข้าพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย นะก็กลับไปถึง นะครับ ตอนนี้ก็โอ้ซนมากเลย โอ้ยไม่ยอมไปพี่น้อง ไม่ยอมไป ไปไม่ไป ไม่ไปมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วดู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  โอ้ไม่ไปโอ้ ยกขึ้นเร็วยกขึ้นยกขึ้น นะก็ห่างหายไปหลายวันเลย นะครับก็ไม่มีเวลาที่จะทำคลิปเลยนะครับ ยุ่งหลายสิ่งหลายอย่างเลยกลับมารอบนี้นี่ แบบว่า <laughs> กลับมาพักผ่อนแต่ไม่ได้พักผ่อนเลย <laughs> นะครับพี่น้อง นะกลับมารอบนี้ก็กลับมาพักผ่อนแต่ไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับไม่ได้หยุดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทดแทนเวลาให้กับครอบครัวนะครับ ทดแทนเวลาที่ขาดหายให้กับครอบครัว นะครับผมก็ยินดีและก็เต็มใจที่จะทำ นะครับ <laughs> น้องมาส่งพ่อ ก็คอยรถไฟอยู่ตอนนี้นะครับ รถไฟใกล้จะมาแล้ว ก็รอบนี้ก็มา ครึ่งเดือน <laughs> กลับมาพักครึ่งเดือนพี่น้อง กลับมาพัก ชื่อมันกลับมาพักแต่ไม่ได้พัก นะครับก็ ยุ่งหลายสิ่งหลายอย่างเลย นะครับ ไปภูเก็ตวันก่อนนะครับก็พี่น้อง สงสัยว่าผมไปทำอะไรนะก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับก็ไปธุระเหมือนกันนะไป วันนี้พรุ่งนี้กลับ แบบนั้นแหละครับคือรีบๆด้วย นะก็ไม่ได้ไปเที่ยวไปอะไรเลย นะครับ ดูข้าวของผม ไปสองลูกเลย นี่ไม่รู้สาวไหนมาส่ง มีสาวๆมาส่งด้วยพี่น้อง <laughs> ทำเมินพี่น้อง <laughs> ทำเมิน มีสาวๆมาส่ง แล้วก็นี้มีเด็กชายมาส่งไม่รู้เด็กชายมาจากไหนไม่รู้เด็กมาจากไหนมาส่งเลยวันนี้ เด็กมาส่งพ่อเลยวันนี้ มาส่งพ่อเลยเหรอ มาส่งพ่อเลยวันนี้ แต่เดี๋ยวน่าจะตามดูแล้วน่าจะร้องอีก <laughs> นะครับ น่าจะร้องน่าจะตามอีกตอนนี้ผมว่า จะซื้ออะไรกินสักหน่อยนะครับก็รู้สึกหิวมากเลยนะก็มีไก่ทอดด้วย เดี๋ยวไปซื้อกินบนรถไฟนะครับ โอเคนะครับก็ รถไฟใกล้จะมาแล้ว นะ เดี๋ยวผมก็ถ่ายนะครับค่อยถ่าย คลิปต่อไปให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ